เงินเข้าจริงจริงๆเอาจริงพูดไม่ได้โกหกเลย บางทีคนก็ไม่ค่อยเชื่อนะที่ไม่ค่อยเชื่อเพราะอะไรรู้ไหมมันมองไม่เห็นไงไม่เห็นภาพแต่ว่า องค์ธนเศรษฐปัจเจกพุทธเจ้าเจ้าของคาถาเงินล้านเป็นคนให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำมาโดยตรงพึ่งติดตามคุณอ่าขอบคุณนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะหัวใจส้ม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นผมมีเวลาอีกสิบห้านาทีเศษนะ ก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะว่าอภินิหารของการสวดมนต์นั้นมีมากแต่แค่เพียงว่าผู้ที่ปฏิบัติต้องปฏิบัติให้ถึงขอบคุณนะครับนะสำหรับหัวใจส้ม นะก็เข้ามาแล้วก็แชร์ออกไปแล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามครับจะถามอะไรก็ถามได้คนละหนึ่งคำถาม ถามว่า ผมชอบนั่งสวดมนต์นะเพราะว่าเผลอเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวก็นั่งสวดมนต์มันเป็นนิสัยมันเป็นนิสัยมันเป็นความชอบเฉพาะตัวเพราะว่าเขาเรียกว่าทรงฌาน เมื่อทรงฌานถ้าเราไม่ได้ทำในสิ่งเหล่านั้นบ่อยๆมันจะเกิดความไม่สบายใจคนแบบนี้พ้นนรกแน่ๆนะพ้นนรกก็คืออะไร